ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ยิ่งย้ำชัดโค่นฮุนเซนมีจริง หลังเตียเสรฮาปรีแจงปัดคุยบิ๊กเล็กกระพือเป็นเรื่องใหญ่ สายข่าวเผยลึกยันฮุนเซนระแวงเตียบันยึดอำนาจ เมื่อวานนี้ค่ะ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นประเด็นฮือฮาทั้งในฝั่งกัมพูชาและฝั่งประเทศไทย หลังจากที่เตียเสรฮามีการผวา หลังบิ๊กเล็กบอกฝ่ายกัมพูชาเริ่มพูดคุย หลังจากที่ไม่คุยเลย ก็รีบออกมาปรีโพโต้ค่ะ โดยมีการยันนับตั้งแต่ที่เจอกับนายภูมิธรรมที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ก็ไม่เคยคุยกับฝ่ายไทยอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบทางการหรือว่าไม่เป็นทางการ มีการย้ำปฏิบัติตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต หลังจากเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อย โดยฝ่ายกัมพูชาเริ่มพูดคุยด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่คุยเลย แต่ยอมรับว่ายังมีการต่อรองกันอยู่ ซึ่งฝ่ายไทยยึดถือศักดิ์ศรีของสองประเทศ ไม่มีคำว่าประเทศใหญ่หรือเล็ก เพราะถือเป็นประเทศเท่ากัน อยากให้คนไทยคำนึงเรื่องนี้ รัฐบาลเป็นห่วงความเดือดร้อนของประชาชนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศ ต่อมาค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกเตียเสรฮารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ว่า หลังจากได้รับฟังการให้สัมภาษณ์ของพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขอชี้แจงว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าไม่ได้หารืออย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการกับฝ่ายไทยเลย นับตั้งแต่พบกับนายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ณ จังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกองทัพกัมพูชา ข้าพเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างเคร่งครัด สอง ข้าพเจ้าขอขอบคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทย สำหรับคำกล่าวของเขาเกี่ยวกับการเคารพซึ่งกันและกันในสิทธิและความเป็นอยู่ที่ดีของชาวกัมพูชาและชาวไทย ที่ต้องพึ่งพาการข้ามพรมแดนกัมพูชาและไทย ข้าพเจ้าขอย้ำว่าไม่ใช่กัมพูชาที่ปิดการข้ามพรมแดน แต่เป็นกองทัพไทยที่ปิดการข้ามพรมแดน หรือปรับเวลาการข้ามพรมแดนโดยฝ่ายเดียว ดังนั้นฝ่ายไทยหรือกองทัพไทยเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ด้วยตนเองได้ และไม่จำเป็นต้องเจรจากับฝ่ายกัมพูชา กุญแจสำคัญอยู่ที่กองทัพไทยเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ในเพจของกองทัพกัมพูชาก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของกลาโหมกัมพูชาที่มีการเผยแพร่คำชี้แจงเน้นย้ำประเด็นของพลเอกเตียเสรฮาจากพนมเปญอีกครั้งโดยก็มีการย้ำว่าไม่ได้มีการคุยกับประเทศไทยเลยแบบซ้ำๆหลายครั้งบางช่วงบอกว่าพลเอกมาลีโสเซธาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้บรรยายสรุปและยืนยันการดำรงตำแหน่งเพิ่มเติมเพื่อตอบสนองต่อการกล่าวถึงของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทยผ่านการสัมภาษณ์กับเครือข่ายข่าวไทยเกี่ยวกับการประชุม จี พี ซี และเปิดปิดประตูชายแดนกัมพูชาและไทยพร้อมปฏิเสธเนื้อหาที่พลเอกณัฐพลกล่าวออกสื่อไปว่ากระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงจากข้ออ้างอันเป็นเท็จจากฝั่งไทยว่าพลเอกเตียสุเรฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้มีการหารืออย่างไม่เป็นทางการกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทยและตกลงที่จะจัดการประชุม จี พี ซี ขณะนี้กำลังหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขบางอย่างเพื่อการอนุมัติก่อนกระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอชี้แจงว่านับตั้งแต่การประชุมระหว่างพลเอกเตียสุเรฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชากับนายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศไทยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดสระแก้วยังไม่มีการประชุมอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการระหว่างผู้นำของกระทรวงกลาโหมทั้งสองในความหมายนี้กระทรวงกลาโหมแห่งชาติและกองกำลังทหารของกัมพูชายังคงมีจุดยืนที่ชัดเจนยึดมั่นในความรับผิดชอบสูงต่อการตัดสินใจและคำสั่งทั้งหมดของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมกับมีการโจมตีประเทศไทยว่าควรที่จะรำลึกถึงสถานการณ์ที่แย่ลงและตึงเครียดตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เกิดจากกองทัพไทยซึ่งใช้มาตรการในการปิดประตูชายแดนและปรับเปลี่ยนเวลาปิดประตูชายแดนระหว่างสองประเทศโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบเกี่ยวกับการขนส่งและการดำรงชีพของประชาชนทั้งสองประเทศพร้อมกับมีการเรียกร้องค่ะแล้วก็เน้นย้ำให้ประเทศไทยเปิดด่านให้เป็นปกติและก็มีการย้ำอีกครั้งว่ากระทรวงกลาโหมราชอาณาจักรกัมพูชาชี้แจงอย่างหนักแน่นว่านับตั้งแต่การประชุมระหว่างพลเอกเตรียสเรฮากับนายภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ในจังหวัดสระแก้วไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการไม่มีการประชุมระหว่างผู้นำทั้งสองกระทรวงอย่างไรก็ตามค่ะต่อมาวาสนานานุ่มผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้พร้อมกับมีการเผยลึกค่ะเชื่อมโยงไปถึงกระแส ในการโค่นอำนาจตระกูลฮุนในเขมรด้วยโดยระบุว่าเตียโซเรฮากลัวซวยหวั่นโดนปลดรีบแถลงโต้บิ๊กเล็กยันไม่เคยคุยกับฝ่ายไทยเลยไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการยันปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในคำสั่งของนายกฮุนมาเนตแจ้งคุยกับไทยครั้งสุดท้ายคือกับภูมิธรรมที่สระแก้วเท่านั้นชี้การเปิดด่านอยู่ที่ฝ่ายไทยที่เป็นฝ่ายปิดด่านเองก่อนไม่ต้องมาคุยกับเขมรและก็มีการระบุว่าพลเอกเตียบันอดีตรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาผู้เป็นบิดาที่สนิทสนมกับฝ่ายทหารไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีกำลังถูกฮุนเซนและฮุนมาเนตจับตามองหวั่นระแวงว่าจะยึดอำนาจมาตลอดหลายสิบปีซึ่งนี่ค่ะก็ยิ่งเป็นการสะท้อนว่าสถานการณ์การเมืองภายในกัมพูชามีความระส่ำจากกระแสการโค่นล้มอำนาจตระกูลฮุนก็ยิ่งชัดเจนว่ามีจริงไม่เช่นนั้นคงจะไม่มีการออกมาขยับมากถึงขนาดนี้จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตสอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าววงในหลุดออกมาว่าฮุนเซนแต่งตั้งตัวเองขึ้นกลุ่มอำนาจทหารปลดยกย้ายผบ.พันเขมรแล้วเอาคนในหน่วยพยัคฆ์บินที่ตัวเองตั้งขึ้นมาแทนแล้วก็มีการริดรอนสิทธิเด็ดขาดในการตัดสินใจเคลื่อนไหวของกองทัพเรือกัมพูชาซึ่งก็เป็นกล่องดวงใจของตระกูลเตียโดยสั่งการว่าต้องได้รับอนุญาตจากฮุนเซนแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นหากใครไม่ปฏิบัติตามถือว่าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและเป็นกบฏศึกภายในเขมรค่ะดูท่าจะดูเดือดไม่น้อยต่างจากฉากหน้าที่ทำเป็นปกติว่าไม่มีอะไรแต่สุดท้ายก็เผยอาการออกมาจนได้